สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ ตอนที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะลองสร้างโปสเตอร์ดูนะครับ จะเป็นโปสเตอร์ของหนังพร้อมจอปี 2024 นะครับ ก็พร้อมภาษาไทยเรียบร้อย เลือกแบบ balance นะครับ สีฟ้า กดส่งนะครับ หรือ submit ไปก็รอนะครับให้เขา ประมวลผล ก็ขึ้นมานะมีคำอธิบาย เราก็รอไปนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะสร้างละ ให้นึกถึงขั้นตอนนะครับ ที่ผมอธิบายในตอนที่ 1 มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะครับ ถ้าขึ้น ฉากนี้ขึ้นมานะครับ ว่ากำลังสร้างเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็เริ่มสร้างรูปนะครับ พอสร้างรูปอันนี้ ไม่สร้างให้นะครับ เพราะว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง มีคำว่ากัดนักท่องเที่ยวครับ คราวนี้มัน ปลาฉลามตัวใหญ่นะครับแล้วไปกัดนักท่องเที่ยว ก็เลยดูจะหวาดเสียวไม่อยากให้สร้างนะครับดังนั้นเราก็จะปรับพร้อมของเรานิดนึงเอาคำว่ากัดออก แล้วก็ใส่ลูกน้ำไป นักท่องเที่ยวว่ายน้ำบนนักท่องเที่ยวว่ายน้ำบนชายหาดนะฮะอันนี้ก็ ดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องปรับอีกนิดนึงเป็น นักท่องเที่ยว ที่ว่ายน้ำแล้วก็ที่อยู่บน ชายหาดหลายคนตกใจแล้วก็ วิ่งหนีเอาชีวิตรอด จากนั้นลองส่งไปใหม่ดูครับ เขาก็อันนี้คือประมวลผลพร้อมละเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้ จะสร้างให้หรือไม่ เงียบ ไม่สร้างนะครับ ถ้าเขาไม่สร้างนะครับเราก็จะ บังคับสร้างนะครับก็คือเพิ่มข้อความสร้างภาพจากพร้อมนี้นะครับอย่างนี้หรือ เพิ่มเติมนะครับ เอาคำว่าสร้างภาพเนี่ยภาษาไทยนะไปใส่หน้าพร้อมเมื่อกี้ นะครับ ก็คือเหมือนบังคับให้เขาสร้าง ถ้า เขาสร้างได้นะครับถ้า เขาประมวลผลแล้วว่าพร้อมของเราเนี่ยมันโอเคผ่านหลักการหลักเกณฑ์ของเขาไม่มีคำต้องห้ามไม่มีอะไรอย่างนี้เขาก็จะสร้างให้ ก็มาแล้วนะครับ ก็ได้ภาพมา 4 รูปนะครับ4ภาพ ก็แสดงว่าพร้อมของเราเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับไม่หวาดเสียวไม่อะไรไม่มีคำต้องห้ามอะไรประมาณนี้ คลิกเข้ามาดูนะครับก็จะมาประมาณนี้เป็นโปสเตอร์ แล้วดูเขาแปล พร้อมของเรานะครับเหลือแค่จอ 2024 เท่านั้นเอง ก็ได้โปสเตอร์มานะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ต่อจากตอนที่1นะครับ คราวนี้มันมีปุ่ม save นะครับ เราก็จะมาลองทำการเซฟกันดูนะครับ บันทึกไป Collection นะครับ อย่างผมเนี่ยเซฟเป็นวันๆไว้ วันนี้วันที่ 16 นะครับ หวยออก ถ้าเราต้องการสร้างใหม่นะก็กดเครื่องหมายบวก จากนั้นลองเป็นโปสเตอร์นะครับ มีอยู่แล้วโปสเตอร์หนังนะครับ จากนั้นกดปุ่มเซฟ จะเห็นว่าเพิ่มเข้ามาแล้วนะ ลองคลิกใหม่นะ ก็จะมีโปสเตอร์หนังที่เราสร้างใหม่เนี่ย ถ้าเครื่องหมายถูกเนี่ยคือมันบันทึกในคอลเลกชันนั้นแล้วนะครับ ดูใหม่นะ อันนี้คือมันบันทึกวันที่ 16 ไปแล้ว ถ้าติ๊กซ้ำมันก็คือจะไม่บันทึก อันนี้คือ 16 แล้ว ติ๊กซ้ำก็คือจะไม่บันทึกนะครับ อย่างนี้ 16 ข้างบนนะบันทึกไปแล้ว แต่ติ๊กถูกโปสเตอร์หนังก็แสดงว่าให้บันทึกในคอลเลกชันของโปสเตอร์หนังอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือการบันทึก คราวนี้เราจะเปิดไปดูที่คอลเลกชันใหญ่ๆเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นคอลเลกชันรวมนะ ดูจากทางซ้ายมือนะ คอลเลกชันมี S ก็คืออันนี้เป็นจอที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็โปสเตอร์หนังคอลเลกชันที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะวันที่ 16 gen อะไรไปบ้างนะ มันจะแยกเหมือนเป็นโฟลเดอร์เอาไว้นะ เป็นหมวดหมู่ตามที่เราสร้างเอาไว้ พอคลิกเข้าไปนะ ก็จะมี prompt นะดาวน์โหลดได้นะโปสเตอร์หนังมีแค่4รูป แล้วคราวนี้ถ้าเราเลื่อนดูนะ มันจะมีกรอบให้ติ๊กถูกนะครับ เอาไว้ทำอะไร ด้านบนนะครับ มันจะมีปุ่ม edit เอาไว้แก้ไขชื่อ collection นะครับ หรือ add note เพิ่มหมายเหตุ ตรงเช็คถูกตรงนี้นะครับ ก็คือสัมพันธ์กับตรงนี้นะ คลิกก็คือเช็คทั้งหมดกับไม่เช็คทั้งหมด แล้วนี่คือย้ายรูปภาพไป collection อื่น ไปโฟลเดอร์อื่นนะครับ สามารถย้ายได้ ปุ่มที่เหลือนะครับ ก็คืออันนี้คือ copy to clipboard ก็คือ copy รูปเนี่ยไว้ในความจำนะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น แล้วก็มีปุ่มลบนะครับ ก็คือลบไฟล์ทั้งหมดที่เราติ๊กถูกไว้ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองย้ายโฟลเดอร์นะครับ ย้ายคอลเลกชันเราติ๊กถูกไว้ 4 รูปนะครับ ในโฟลเดอร์โปสเตอร์หนัง จากนั้นเรากดปุ่มนี้นะ move เราก็จะมาเลือกคอลเลกชันใหม่นะ หรือโฟลเดอร์ใหม่ว่าจะเอาไอ้4รูปนี้ไปไหน เราก็จะย้ายไปที่โฟลเดอร์วันที่ 16 นะครับ ก็ตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยคลิกเลยนี่โปสเตอร์หนังก็จะไม่มีรูปแล้ว เราก็ไปคลิกที่วันที่ 16 ดูเนี่ยรูปก็จะมาแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ส่วนในเรื่องของการลบหรือแก้ไขนะครับ ตัวอย่างนะ คลิกมาที่โปสเตอร์หนัง edit นะ เปลี่ยนชื่อได้ สมมุติเปลี่ยนชื่อนะ เป็นโปสเตอร์หนัง 2024 แล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะมันก็จะอัปเดตแล้ว แล้วอีกทีนึงนะ จะลบก็กดปุ่ม edit มันจะมีปุ่มลบอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มลบ ถ้าเราคลิก มันก็จะให้ยืนยัน แน่ใจใช่ไหมที่จะลบนะครับ ลบนี่คือหายไปเลยนะ ก็ยืนยัน ถ้าเราจะลบนะ ก็จะหายไปเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน Collection นะ ตั้งแต่การบันทึกมาตอนที่เราสร้างเสร็จก็บันทึกหรือเซฟมาที่ Collection ถ้ายังไม่มีก็สร้างใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เอง Collection เนี่ยคือจุดที่รวมเลย จุดรวม Collection ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะ เราสามารถที่จะมาเพิ่มเองก็ได้ตรงนี้ แก้ไขลบย้ายรูปนะครับ หรือลบรูป หรือบันทึกลงเครื่องคอมเราก็ได้นะ หรือลงมือถือเราก็ได้ คราวนี้จะเห็นว่ามันมีโฟลเดอร์เยอะๆใช่ไหม ในตัว Windows เองเนี่ยนะครับ ในตัวเบราว์เซอร์นะครับ ของ Chrome นะเขาก็จะมี extension นะ ส่วนเสริมเนี่ย ใช้สำหรับการบันทึกกดปุ่มเดียว บันทึกภาพทั้งหมดเลย มีกี่พันภาพหรือหมื่นภาพ ก็ดาวน์โหลดไปเก็บให้เรานะครับ ซิปให้เรียบร้อย เราเก็บให้เราในเครื่องเราดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ